สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะก็จะมาแชร์วิธีการทำผม ดี ไอ วาย นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีผ้าคลุมไหล่หรือผ้าพันคอที่มีลักษณะยาวแบบนี้นะคะเราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เอามาเป็นที่คาดผม ส่วนด้านหลังนะคะเราจะเปิดตรงสามเหลี่ยมที่เราพับไว้นะคะเปิดขึ้นไปแล้วก็ติดกิ๊บด้านในนะคะเพื่อให้เขาไม่เลื่อนหลุดนั่นเองนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่ม ถักเปียนะคะด้านข้างเราจะแบ่งผมด้านด้านหลังนะคะออกเป็นสองส่วนแบบนี้ เสร็จแล้วอันนี้คือจะถักเปียสี่เส้นนะคะส่วนเพื่อนๆไม่ถนัดในการถักเปียสี่เส้นก็สามารถถักเปียสามธรรมดาหรือเอาที่เราถนัดได้เลยนะคะลองทำตามวิธีที่นัททำลองดูค่ะเผื่อเพื่อนๆจะชอบนะคะ